เรามาอยู่กับในเกมไททันใหม่สงครามห้องอาบน้ำเอ้านี่มันสงครามอ่างอาบน้ำนะครับผม บอกคำเดียวว่าเกมนี้เนี่ยเราได้สัมผัสทั้งสองฝ่ายแบบลึกซึ้ง และลึกซึ้งจริงๆครับผมเราจะได้เข้าถึงบทบาททั้งสองฝั่งเลยครับ ทั้งฝั่งตัวร้ายและฝั่งตัวดีอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่นิสัยดีมากๆนะครับผมเป็นคนที่แบบนะฮะเข้าถึงแบบจิตใจของทุกคนนะฮะแล้วก็เป็นคนที่คนดีคนดีนะครับผมแน่นอนนะฮะเราจะเลือกเป็นฝั่งนี้ครับ <laughs> เขาเชื่อเลยนะฮะ แน่นอนนะครับคนดีอย่างเราเนี่ยต้องเลือกเป็นฝั่งนี้แน่นอนนะฮะถ้าเราไม่มีคนดีนะครับก็จะไม่มีคนร้ายถ้าไม่มีคนร้ายนะฮะ ก็จะไม่มีความยุติธรรมนั่นเองจะพูดที่อะไร นะฮะถ้าไม่มีวายร้ายก็จะไม่มีพระเอกนั่นเองนะฮะ เราเนี่ยเป็นคนดีนะครับเราก็ต้อง เป็นผู้เสียสละนะฮะ เป็นฝ่ายร้ายเพื่อจะให้ก่อเกิดพระเอกนั่นเองนะครับผม ทุยอันนี้ก็แท้เลยเฮ้ยมีสายพานแบบเลื่อนดูอย่างนี้เลย เชี่ย ไททันเป็นร้อย นี่มันไททันที่ไหนนี่ฝั่ง Skibidi Skibidi ดี toilet นะฮะ ดอมดอมเย็ดเย็ด โอ้โห เดี๋ยวนี้มันอะไรกันเนี่ย600 Robux ตัวย่างยักษ์มีการเปิดโปรซื้อเทพทู600 โล อย่างนี้ก็ไม่มันสิครับแต่อย่างผมน่ะต้องเก็บเองล้วนๆสายฟรีอีสปอร์ตเริ่มมาจากศูนย์ อะไรวะเนี่ย อุ้ยอย่าบอกนะแจกฟรีอ่ะ ไม่น่าใช่ นะฮะ ไม่น่าใช่ไม่น่าแจกฟรี
5 minutes later.
แล้วเราก็ยืนรอหลับรอมานานแจกฟรีหรือเปล่าโอ้โห จะให้กูรอทำอะไร <laughs> อะไรกันเนี่ย แล้วเราก็ต้องกลับไปจุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง นะฮะตอนนี้คิวเรายังศูนย์อยู่ นะครับเดี๋ยวนะคิวเรามาจากไหนหกวะ <laughs> ใช่เหรอยังไม่ได้เล่นเลยไม่เคยเล่นนะฮะ เฮ้ยจริงๆนะเนี่ย และตอนนี้ เราก็ต้องมาจุดที่ต่ำที่สุดนะครับผมนั่นก็คือตัวละครฟรี แน่นอนว่าตัวละครฟรีพวกนี้ เราจะเอาตัวละครที่ ดูท่าทางที่จะแข็งแกร่งไปนะครับไม่งั้นเราไม่ได้คิวนะ ตัวไหนมันแข็งแกร่งบ้างตัวที่แข็งแกร่งดูง่ายๆเลยนะฮะ ตัวมันต้องใหญ่ <laughs> ใหญ่เป็นเป้าเลยแบบแปะเดียวแตกตัวนี้เลยโอ้โห เฮ้ยเสียงมันตามตัวละครเลยดอมดอมเย็ดเย็ดไม่ไหวนะมีลิขสิทธิ์บอกว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยดอมดอมเย็ดเย็ดดอมดอมเย็ดเย็ดเลยนะครับผมตะกี้ไม่ได้โอ้ย เฮ้ย ยังไม่ได้ทำเชี่ยอะไรสงสัยโดนลมตดจนตายนะครับผม เฮ้ยโดนเขาเป่ากินปากใส่ตายนะครับผมเฮ้ยลูกพี่รอผมด้วยพี่ โอ้โหแต่ละตัวมีเสียงต่างกันนะครับผมเชดโคตรเท่นะฮะแต่ข้อเสียก็คือ เราไม่รู้ว่าเราจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ <laughs> เราอาจจะควรปิดนะครับถ้ายังไงคลิปนี้ปล่อยไปเนี่ยดอมๆเย็ดๆของเรานะครับผมไม่โดนลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับเราจะทำการเปิดเสียงนะครับให้ฟังเสียงในทุกตัวนะฮะแต่ตอนนี้ เราจะไม่เสี่ยงขอปิดก่อนเฮ้ย ก็โดนอะไรตายเฮ้ย โดนอะไรตายเนี่ย ไม่เป็นไรครับมันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ดู skill แรกของเรานะครับยิงเลเซอร์ไม่ใช่นี่มันยิง missile นะครับผม missile สกิดหลังใคร โอ้โหเดินย่างยักษ์ขนาดนั้นใครจะกล้ายิงกับพี่ครับพี่นะฮะผมยังเป็นกิกกี้ตัวน้อยกลางดงส้นตีนอยู่เลยมันอะไรกันเยอะแยะนะ โอ้โหไททันเต็มเลยนะฮะ ถ้าเดินลงไปเนี่ยผมน่าจะโดนแบบบะกุยตอกครั้งเดียวตายนะครับคิดว่านุ้ยเฮ้ยบีพีได้แล้วเอ้ย ยังไม่ได้ทำเจี๊ยอะไรเลย <laughs> โดนอะไรตายอ่ะ
สนับสนุนโดย EditMeis Shop บริการรอบนี้นะครับ จะเป็นบริการสุดตึงของบริการกด game pass นะฮะ เราจะมาเน้นด้านบริการของการกด game pass เป็นสัดส่วนใหญ่ก่อนนะครับผมในรอบนี้ เรามาดูกันนะฮะ บริการกด game pass นะแล้วก็เราจะเน้นทางฝั่งของ Blox Fruits นะครับ บอกคำเดียวว่าผลแน่นๆ คูณ 3 คูณ 8 อะไรมีให้หมดเลยนะฮะ กับบริการกด game pass เกมอื่นๆ ก็มีด้วยเหมือนกันครับผมสำหรับไลฟ์ map กันเลยทีเดียวจนบอกว่าเลื่อนลงมาได้แบบเกลื่อนตากันเลยทีเดียวฮะ อลังการมากๆ บอกคำเดียวนะครับ ถ้าใครเล่น map ไหนอยู่เนี่ยก็สามารถอุดหนุน game pass เขาได้นะครับ โอ้มียันเบสบอลกันเลยทีเดียวฮะโคตรตึง บอกคำเดียวครับ game pass เขาจุกๆจริงๆฮะ และก็ตัดมาครับผมกับบริการรับฟาร์มของเขานะครับ บริการรับฟาร์มของเขาก็ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว บอกคำเดียวนะฮะว่ามีทางฝั่งของ Blox Fruits Allstar และ Toilet Tower Defense อีกด้วยครับ แต่ว่าทางฝั่งของ Allstar นะครับก็มีบริการอันครบเครื่องตึงๆกันเลยทีเดียวครับ ยันหอคอย 100 ชั้นนะครับน้องๆ บอกคำเดียวว่ารับฟาร์มเวลหา ORB จำหน่ายตัวละคร หรือฟาร์มตัวละครลง rate มีให้หมดเลยนะฮะ และบริการต่อไปนะครับยิ่งกว่ามีให้หมดนั่นก็คือจำหน่ายตัวละคร Toilet Tower Defense นะครับ กับบริการนี้มีตัวใหม่ๆที่เข้ามาแบบจุใจกันเลยทีเดียวครับ โอ้โหตัวใหม่ที่เข้ามาเรื่อยๆเลย ต้องติดตามตลอดเลยนะเนี่ย และบริการฟาร์มของทาง Blox Fruits ครับผม บอกคำเดียวว่าหนักแน่นจริงๆฮะทางฝั่งของ Blox Fruits แบบเยอะมากๆนะครับ มีแทบจะทุกฟาร์มในเกมแล้วก็ว่าได้ครับ ยังไงก็ลองเลื่อนกันมาหาดูก็ได้นะฮะ บอกคำเดียวว่าเยอะมากๆนะครับ EditMeis Shop ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยครับผม โคตรตึง เอ้ย
รอบนี้แหละ Skibidi ของเราต้องเอาจริงเราเจอไททันหลงทางนะฮะมาอยู่กลางดงของเราครับเราจะทำการเก็บเขาแบบง่ายดายถ้าเราฆ่าตัวนี้ได้สปีกเกอร์แมนเราจะได้กี่ kill กันเนี่ยตามเข้าไปเร็วๆตามเข้าไปตอนนี้นะครับผมสมาคมชักโครกแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ล้อมไปหมดแล้วนะฮะจำนวนซะเถอะนะครับผมฝั่งนู้นแม่งบินได้ฝั่งตูบินไม่ได้ <laughs> เอาง่ายฝั่งตูก็บินได้แต่ตูบินไม่ได้นะครับเฮ้ยลงมาเฮ้ยโอ้เฮ้ยจะโคมีความพยายามขั้นสูงเราจะกินของบิ๊กให้ได้ เร็ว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 โอ้ตัวจมดินโอ้เดินก็ช้าเหลือเกินมันบินไปนู่นแล้วยิงยิงยิงในจังหวะนี้ครับผมจะได้ของบินให้ได้ผมจะยิงเขาจนกว่าเขาจะร้องขอชีวิตเอายิงเข้าหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนี่ก็บินจังเลยเฮ้ย ลงมาก่อนโอ้โห นี่ตามยากเนี่ยเดินก็ช้าเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมครับสงสัยเราต้องเปลี่ยนแผนนะฮะตามเขาไม่ทัน <laughs> ตามไม่ทันเอาละครับเปลี่ยนแผนก่อนนะครับแผนของเราตอนนี้เราเก็บได้ประมาณ8 kill นะครับผมแล้ว kill จะหายจากไหนวะ เราต้องหาจากตัวเล็กๆพวกนี้ครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีตัวฟรีเหมือนกันนะครับ เราก็ทำการไล่ยิงนะฮะกับหลังเยสเลเซอร์ยิงกับหลังได้ครับโคตรตึงเลยฮะแม้ว่าเราจะเดินหนีครับเราก็ยิงสวนไปข้างหลังเนี่ยเราก็ได้ kill แล้วเป็นไงก็ตึงนะครับผมตอนนี้เราก็ kill มาเป็น10แล้วครับผม แค่เดินกับหลังแล้วก็ยิงเลเซอร์ใส่ครับ โคตรแรงนะครับอย่าดูถูกแล้วเก็บกิกกี้ฆ่าตัวจิ๋วไว้ก่อนนะครับผมส่วนไททันตัวใหญ่ๆที่มันกำลังบวกกันตรงนั้นน่ะ เราก็ปล่อยผ่านมันไปก่อน <laughs> เรายังทำอะไรไม่ได้นะครับอย่าไปสู้กับมันนะฮะเพียงแค่เราอยู่รัศมีใกล้ๆเนี่ยเฮ้ยอย่าใกล้กูอย่าอู้อะ อ๋อ พังพอดีครับผมพอดีมีเพื่อนเราช่วยพอดีฮะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราน่าจะเป็นปุ๋ยแน่ๆครับผมได้ขอคิวดิเพื่อน นะฮะตัวเล็กตัวน้อยก็แบ่งๆกันเอ้ยเลเซอร์เฮ้ยโคตรเท่นะครับ เราขอคิวนายได้ไหมเลเซอร์โอ้ ตัวอะไรตายอ่ะ ตัวอะไรตายอีกแล้ว ตอนนี้นะครับผมคิดว่า เราต้องเปลี่ยนไซส์ขนาดตัวแล้วครับ เพราะตัวเราตอนนี้เนี่ย มันน่าจะไม่ work นะฮะแต่ kill เราก็มีเพิ่มแล้วขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ โอเคมากเราจะเปลี่ยนตัวไหนดีนะครับเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจนะ เฮ้ยมี2 skill ครับถ้าตัวใหญ่ๆมี9 skill เหรอ9 skill นี่อึ้งนะ อึ้งทึ่งเสียว นะครับผมมีการใช้มือเข้าไปต่อยหน้านะครับผมว่า damage แม่งเบาอย่างปุ๋ยนุ่นแน่เลย แรงจริงๆผมคิดว่าตัวฟรีน่าจะแรงกว่านี้นะฮะตัวนี้ตัวต้องจ่ายด้วยคิวเลยนะ ตัวฟรีนะครับตัวฟรีแรงกว่าตัวคิวเหรอ โอ้โห ทุกรอบนี่น่าเกเรทุกรอบเลยนะครับ ไม่รู้ทำไมนะฮะ โอ้โหดูไททันกำลังดวลกันอย่างมันๆนะครับผมกับ Skibidi Toilet นะฮะ ที่บางตัวก็เทพนะครับแต่ยกเว้นเรายังไม่เทพ เราต้องเล่นประมาณ100 EP อะเราถึงจะเทพนะครับเฮ้ยอย่าเข้าใกล้พี่น้องพี่กลัว อย่า ทำกับพี่แบบนี้ พี่ขอเข้าไปแบบ เกาไข่ทีนึงได้ไหมพี่อยากรู้ว่าพี่แรงแค่ไหนอ่ะ พี่เข้าไปแล้วพี่ก็ขอตีทีนึงนะครับ ตีทีเดียวเท่านั้น โอ้โหข้างบนทีวีบิด ปุ้ย และตอนนี้ เราได้เกิดใหม่แล้ว เราจะเฉิดฉาย เราจะแบบเข้าไปเกาเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ไททันสว่านเหรอ โอ้ เฮ้ยขอ จุดยืนในสังคมบ้างได้ไหมฮะโอ้ยเฮ้ยนี่ก็ยากดีครับว้าวุ่นเลยนะฮะ คิวยากเนี่ย คิวก็ยากแล้วนะครับผม กว่าจะเก็บคิวได้เนี่ย 50,000เลยนะกว่าพี่จะเทพอ่ะ พี่น่าจะเก็บประมาณแบบ หลายปี เขาดูดิครับแต่ละตัวนี่อะไรอ่ะ ตัวใหญ่อย่างเดียวโอ้โห ถ้าเดินนี่ไม่ไหวนะ <laughs> จะไปตีใครได้เนี่ยเอาละครับขอเก้าไข่หน่อยครับพี่ใหญ่เพียงแค่ ขอเก้าทีเดียวก็ไม่ได้เหรอผมไม่ไหวแล้วผมจะย้ายไปฝั่งที่ ยุติธรรมโอ้โหว่าทำไมโหดแท้ <laughs> ไม่ได้ทันทั้งนั้นนะฮะแถมเติมซื้อได้ด้วยนะครับตึงจริงๆนะฮะกด Robux ก็ได้แล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย600 คิวโคตรเท่นอกนั้นฟรีนี่ตัวอย่างกี้นะครับจิ๋วจี๊ดเลย <laughs> ตัวฟรีอย่างจิ๋วโอ้โหเป็นไปได้25 คิวครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยตัวนี้น่าสนใจครับ ดูมันตัวใหญ่ดีนะ เอาละครับท่านผู้ชม เรามาเป็นฝ่ายดีกันบ้างครับ กับฝั่งของ นะฮะ Skibidi ดำดอมเย็ดเย็ดเอาไม่ใช่ นี่ฝั่งของคาเมล่านะครับ โอ้เราเจอชักโครกแล้ว ชักโครกตัวร้ายที่กำลังแบบแอบหลับอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ทำการสาดกระสุนอย่างโหดร้ายไปเลย เชี่ยเบาอย่างตดเลยกระสุนด้วยเนี่ยโอ้ถ้าเจอตัวใหญ่ก็ยิงเข้ามาเนี่ยเฮ้ย มี damage ไหมเนี่ยใส่ตัวฟรีครับไม่มี damage แน่เลย โอ้เราให้พี่ใหญ่เราเคลียร์ตลอดเลยนะครับผม นะฮะถ้าเติมซื้อนี่ไม่คิวเป็นหมื่นเลยวะ <laughs> เฮ้ย ถ้าเราเริ่มจากสายฟรีสปอร์ตนี่เราคิวยากเหลือเกินโอ้เลเซอร์ มันก็เกินไปบางที นะ ใจเย็นเราก็ทำการยิงเลย ยิงกระสุน <laughs> จะบอกยิงเลเซอร์มันก็ไม่ใช่นะ เป็นกระสุนนะครับกระสุนเป็นเม็ดเลยนะครับ แล้วก็ต้องเก็บชักโครกกิกี้ ชักโครกกิกี้นี่คือแบบน้อยมากนะครับผมว่าทางฝั่ง Skibidi ยัง ไม่ใช่ฝั่งของฝั่งนู้นนะ ไม่ใช่ฝั่งเราสิ <laughs> พวกฝั่ง Skibidi น้อยยังน้อยมากนะครับที่จะเป็นชักโครกกากๆแบบเนี้ย โอ้โห โอ้เกิดจะได้คิวเอ้ยมันโดนชักโครกอะไรเอาหัวฟาด เราก็ยิงกลับหลังครับเป็นหล่อเท่เรายิงได้ทุกมุมอะตอนเนี้ย โอ้ตายซะ นะฮะแบบนี้รอดยากเรียบร้อย <laughs> โอ้โอ้โห โอ้พี่ใจเย็นนี่ก็โอ้โหยิงอย่างเลยแต่เราโดดสูงนะเราโอกาสรอดโอ้โหดู ไททันก็ไม่รอดครับจังหวะเนี้ย ถ้าโดนขนาดนี้เข้าไปครับ ไททันก็แตก ตายด้วยเลย ไม่เกี่ยวนะ โอ้โห แค่มาชมการต่อสู้เฉยๆเรามาลองรถคันนี้กันบ้างครับ เอ็ดนะฮะแต่ละตัว <laughs> โอ้โหจะฆ่าใครได้เนี่ย เอาละครับผมเราเป้าหมายของเราครับ จะฆ่าแบบสุดแข็งแกร่งนะฮะกำลังบินอยู่นะฮะเป้าหมายของเราเสร็จแน่เลยครับเราต้องไปรวมตัวพี่ใหญ่ครับแล้วก็ไล่ยิงต่อเนื่องฮะตัวนี้ยิงเลเซอร์แต่ไม่สนใจแนวหลัง เสร็จแล้วแน่เราแค่ยิงต่อเนื่องไปยิงตะกิดนะฮะเฮ้ย ก็โดนอะไรตายเฮ้ย มันมีแบบถังแก๊สติดตัวแล้วพีชีพอย่างนี้คิวเยอะดิ แล้วเราก็แบบแถังแก๊สบ้างแล้วก็พีแม่งเรามาชมกันก่อนนะครับว่าในนี้เนี่ยตัวมันจะตึงขนาดไหนฮะ สายพานไปเลยกันโอ้โหแต่ละตัว <laughs> ไซส์บิ๊กทั้งนั้นดูข้างหลังนี่อย่างกับก็อดซิลล่า ตัวโคตรยักษ์ และชาติไหนจะได้จับแล้วเนี่ยโอ้โหดูคิวดิครับ โคตรเยอะนะฮะ สงสัยต้องเล่นแบบเป็น100 EP แล้วก็จะได้ <laughs> โอ้มันเยอะจริงๆ ไม่ใช่กีกี้นะครับเนี่ย คือมันเยอะจนแบบ บอกไม่ถูกเลยนะครับต้องแคปไว้ให้ลูกหลานรับชมและ เผื่อ นะฮะเผื่อลูกของผมเนี่ยบวชแล้วมาเล่นนะครับอาจจะได้จับตัวนั้นนะอาจจะลูกหลานตอนลูกตอนบวชพูดเชี่ยแหละ โอ้โหขนาดกิดยัง700อ่ะ นะครับผม โอ้โหจังหวะนี้เอาตัวอะไรไปดีนี่รายการ40คิวน่าจะโหดนะฮะคิวเยอะมาหน่อย ดูท่าเดินไม่น่าไหวว่ะ เฮ้ย skill นี่คือตบมือทำไมอ่ะ มันมี damage เหรอ เอาจังหวะนี้แหละครับผมว้าวุ่นเลยฮะ40คิวโคตรกากอย่างไม่รู้ <laughs> ตัวเยอะตีสักทีหรือเปล่าฮะมาดูกัน เฮ้ยตีไกลนะ ยิงกระสุนตะกั่วนะครับผม นะฮะตึงแน่ๆครับตัวนี้ นี่เราก็ยิงระยะไกลไปเลยครับ เราไม่ต้องเข้าใกล้ก็ได้ฮะเบี้ยว sniper แบบไกลๆไหมผมอยากจะยิงแบบ headshot headshot ไกลๆ kill ง่ายๆอะไรเงี้ย ที่มันต้องเดินไปแลกอย่างนี้ก็อ้าวเฮ้ยเชี่ยไม่ได้สั่งอะไรเลยเอ้ยพี่ใจเย็นพี่โอ้ <laughs> เชี่ยตัวระเบิดเลยแต่ว่าฝั่งนู้นคิวง่ายกว่านะครับเพราะว่า ฝั่งดีเนี่ยนะครับมันจะมีเยอะมากๆเฮ้ยตัวนี้นะ ตัวนี้น่าจะคิวง่ายนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า นะฮะใบเลื่อย skill ไม่มีเลยครับเพียงแค่วิ่งเข้าไปใกล้ๆแล้วก็เอาใบเลื่อยเนี่ยถูหน้าเขาครับผมน่าจะคิวง่ายแหละมั้งตัวนี้ กลางดงเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปพีชีพกลางดงแบบตัวระเบิดนะฮะตัวระเบิดก็น่าจะคิวง่ายเหมือนกันนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ผู้จัดการใจเย็น มาแล้วครับท่านผู้ชม กลางดงครับกลางดง มาแล้วฮะ มาอยู่ตรงไหนครับอยู่ไหนเราปาดหมดครับตอนนี้ปาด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 ไปเรื่อยตัวระเบิด ปาดอย่างตายโอ้โหดูคิวเด้งมาแบบ จังเยอะ ตัวนี้แหละ ที่คุณคู่ควรนะครับ เฮ้ยตัวนี้ได้อยู่เดี๋ยวเราลองทดลองตัวอื่นบ้างนะครับเฮ้ยตัวนี้ข้างๆนะครับ นะฮะ50 คิวเลยน่าจะเก่ง โอ้ อย่างกับตะเกียบนี่มีระเบิดไหมเนี่ยถ้าตีแบบป่องแป้งมากนะฮะ ตบมือนะฮะ ไม่น่าไหวว่ะตัวเนี้ยแต่ตัวเมื่อกี้นะครับ เป็นตัวละครที่ปั๊มคิวได้อยู่นะฮะอาจจะเสร็จแล้วแน่ตัวนั้นโดนเป้าหมายแล้ว โดนใจว่ะ โอ้ฟานหลายที กว่าจะได้คิว2คิว ก็จะครบ50,000เนี่ย ไม่ยัดแก่เลยนะครับพี่ เฮ้ยขอฟานทีนึง ผมอยากได้ตัวใหญ่นี่มันนะ